โอ้ ของแท้ตัวนี้
เอาละ มาเลย เรามาลุ้นกันเลยเนาะ อีก1 นาทีโอเค ครบแล้ว 9:40 ลุงจะแรนดอมแล้วนะครับ วิธีการก็ คลิกตรงนี้ลุงจะคลิกตรงนี้แล้วก็ป้อนรายชื่อทั้งหมด 39 คนนะ นี่จะมีรายชื่อทั้งหมด 39 คน ฟอนต์มันใหญ่ไปอ่ะ เดี๋ยวลุงกลัวมันจะตกหล่น มันทำยังไงให้ฟอนต์เล็กเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลุงไปใส่ให้มันเล็กลง คลิกคลิกคลิก เพราะว่าถ้ามันใหญ่เดี๋ยวมันตกหล่น เพิ่งใช้โปรแกรมนี้ครั้งแรกก็อาจจะติดขัดบ้างนะ โอ้เป็นอีกแล้วอะขึ้นหน้านี้แล้วอะ ที่ตรงนี้โอเคมา เฮ้ย พลาด เราแป๊บหนึ่งโอเคกลับมาที่เดิม ใช่ครับหมวยเคนตอนนี้ลุงกำลังสุ่ม ลุงป้อนและรายชื่อทั้งหมด39นะครับ เดี๋ยวลุงขอชื่อยาวๆลุงตัดสั้นไปก่อนแล้วกันเนาะแต่เรารู้กันอยู่แล้ว เพื่อ ให้มันเป็นลายบรรทัดเดียวกัน เว้ยแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวลุงตัดสั้นก่อน มันจะได้ โอเค นี่นะครับ ก็มีอยู่ 39 ท่าน ก็จะมี 1 TOT ต้องขอบคุณเลย TOT ขอบคุณ Last Hero นะครับ หมวยเคน XD Mini R จาเล Top Big Band Road DEA นะครับ Mewtwo Mr. Soul Niten นะครับ แล้วก็ Bunning K Dragon Wake แล้วก็ ASWQERGT 123 นะครับ สตัง 0023 Open Jungle BM 33X ZA Low Banana คาต้านาจ๊ะสามิก49ลอนนะครับ แล้วก็กอซิล่า แล้วก็ซัปเปอร์เฟอร์ฟิลพารอส123 TK TK ซ่า เฮ้ยท็อปบิ๊กแบนซ้ำนี่ โอ้ยท็อปบิ๊กแบนซ้ำ โอเคดีนะเนี่ยลุงเอาลำดับ 24 ออกไปนะครับ ลุง ซ้ำได้ไงวะเนี่ย ลุงเอาไออัมนะนี่เถอะ มาใส่ ท็อปบิ๊กแบนนะครับ โอเค ไออัมนะซัส แล้วก็ X มอร์กอนบอซ่า009ฟูวับฟูวับไทม์แล้วก็ X มิงกอนนะครับ TGTNT 12แล้วก็เนฟ ทีโม07แล้วก็ P4 นะครับแล้วก็ แพท CCB อาคิเนตนะครับแล้วก็มาร์คไทยแลนด์แล้วก็ เฮ้ยซัปเปอร์ฟิล ฟิลนี่ซ้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะโอ้ยซัปเปอร์ฟิลเพอร์ฟิลก็ซ้ำ ออก เอาชิบานุมาแทน สรุปมีแค่37คนเองโอ้ยแสดงว่ามีโอกาสมากขึ้นนะครับ ลุงผิดพลาดเองนี่นะครับตามรายชื่อนี้นะ ดูแล้วไม่น่าจะมีใครซ้ำกันนะครับผมมีอยู่37รายชื่อนะครับ โอเค คราวนี้ลุงก็จะกด ตัวลูกศรนี้ปึ้ง โอเค นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วแล้วก็ให้ลุงกดสปิน นะครับผม เตรียมนะครับเตรียมลุ้นกันนะครับ ลุงกดสปินแล้วมันก็จะวิ่งไปหาใครคนนั้นก็จะได้ รับโอบจากลุงไปเลยนะครับ มา นับถอยหลังกัน3 2 1โอบคนที่1ใครคือผู้โชคดี เอาลุงต้องกดอีกทีนี่ว่ะเฮ้ยไม่ต้องละ โอ้ยินดีด้วยกับ TOT นะครับอันนี้ก็ถามว่าโอเคให้ delete ไหม delete ออกเลยใครได้แล้วก็ออกยินดีด้วยกับ TOT นะครับหมายเลข1 TOT ได้รับกล่องของลุงไปนะครับผมยินดีด้วยเดี๋ยว หมายเลข1ได้นะ ไปแล้วครับมาเรามาดูอีก4กอง เรามาดูอีก4กองไอ้4อบอีก4ลูกใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป3 2 1เอ้ย มินิอาร์ตนะครับโอ้โหขอแสดงความยินดีกับมินิอาร์ตด้วยนะครับผม หมายเลข4โอเค หมายเลข4ต่อไปนะครับ เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ อบคนที่3โอ้หมายเลข15ครับ Open Jungle นะครับผมขอแสดงความยินดีกับ Open Jungle ด้วยนะครับหมายเลข15 ลูกที่ 4ถูกไหมไป3ลูกแล้วคราวนี้ลูกที่4มาดูกันว่าลูกที่4อบคน ลูกที่4ใครจะเป็นคนได้นะครับ ใครคือผู้โชคดี3 2 1หมุน โอ้ขอแสดงความยินดีกับ BunnyK ด้วยนะครับ BunnyK ได้รับ เป็นผู้โชคดีนะครับ โอเค BunnyK หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข11 BunnyK หมายเลข11มาคนสุดท้ายละ คงลุ้นกันน่าดูเลยว่ารายชื่อเราจะออกไหมนะ คนสุดท้ายละมาเขาดาวกันดีกว่า3 2 1มาคนสุดท้ายเลขที่ออกจะอะไร เว้ย โอ้ยินดีด้วยกับบอสซ่า009นะครับผมยินดีด้วยกับบอสซ่า009โอ้บอสซ่านี่ไม่รู้ครั้งที่แล้วได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยครั้งนี้ก็ได้อีกนะ อ๋อขอแสดงความยินดีกับคนสุดท้ายก็คือบอสซ่า009นะครับผม โอเคยังไงก็ลุงก็ขอขอบคุณ FC ลุงดีทุกคนนะ ที่ได้มา ร่วมเล่นกิจกรรมกับลุงเดี๋ยวเดือนหน้ามีต่อเดือนหน้ามีต่อนะครับผม เดือนหน้ามีต่อเรามาเล่นกันแล้วก็ลุ้นรับแบบนี้แหละ เฮ้ย หมายเลข26บอสซ่านะครับผมโอเค ยังไงก็ขอขอบคุณนะขอขอบคุณ ทั้ง39คนที่มาเล่นกับลุงนะครับผม <laughs> โอ้ไม่ต้องเสียใจครับฮาร์ด2 เดือนแล้วยังมีเดือนที่3ใครไม่ได้เดือนนี้เดือนหน้ายังมีนะครับผม เดือนหน้ายังมีครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe กด กระดิ่งติดตามลุงเอาไว้เลยนะเวลาลุง live stream ก็มาจอยกับลุงนะครับตอนนี้ก็ add ลุงเข้าเป็นเพื่อน ก่อนได้เลยนะครับผม add ลุงเข้าเป็นเพื่อนก่อนได้เลยในเกมแล้วก็ถ้าลุง stream เมื่อไหร่ก็เข้ามาเล่นกับลุงนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นเพราะว่าลุงบันทึกทุกคนเลย ไม่เป็นไรนะสามิโลจิ นาย บอกเดือนหน้าเดือนหน้ายังมีอีกยังมีอีกนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไงก็ ลุงขอจบ <laughs> กิจกรรม เล่นกับลุงผู้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับเดี๋ยวยังไงลุงขอ วิ่งไป แจกรางวัลเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับขอสลับไป เฮ้ มาดูซิว่าใครนะที่ได้ ลุงมี Discord นะ มี FC ลุงลีสร้าง Discord ไว้ให้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลุงจะแปะเอาไว้ในหน้าแฟนเพจนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม Discord ลุงด้วยเนาะ เห็นว่า Discord มันทำอะไรได้เยอะนะครับ โอเค ลุงขอส่งไปหาคนแรกก่อน นะครับ ไปที่คนแรกชื่อ LOL เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ชื่อคนแรกน่าจะสะกดยากหน่อย ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะ เดือนหน้ายังมีอีก ทุกคนไม่ต้องเสียใจ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
เอ๊ะทำไม
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
คนแรก หาชื่อไม่เจออะ
I've been all around the globe trying to protect your soul.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลุงขอดูก่อนว่าทำไมคนแรกหาชื่อไม่เจอ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
นี่ไงคนแรกเขียน L
Yeah. We are heroes tonight.
I I เหรอ L I I ก็ไม่มี นี่
We will fly above the sky.
เฮ้ย ชื่อมันพิมพ์ยากเหรอถึงไม่ได้รับของเนี่ย ใครรู้มั้งว่าทำยังไงถึงจะเสิร์ชชื่อคนนั้นเจอเนี่ย นี่ลุงพยายามไล่ดูเนี่ยไม่เห็นโผล่เลย นี่ไงนี่ไงโอเค มา ส่งของขวัญเป็นกล่องเป็นโอบนะไม่รู้ว่า น่าจะอันนี้ป่ะ นี่โอเค ลุง ส่งโอบให้กับ LOL นะครับผู้โชคดีคนที่หนึ่ง ยินดีด้วย
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
ยินดีด้วยคุณคือผู้โชคดีกับกิจกรรมเล่นกับลุงเดือนกันยายน 2020 ส่งไปแล้วครับเรียบร้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คนต่อไป แป๊บหนึ่งนะ คนต่อไปนี่ <laughs> ส่ง skin legend เลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวรอให้ลุง1,000 sub ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว1,000 sub นี่เดี๋ยวส่งให้ หมายเลข4ใช่ไหม ต่อไปคือหมายเลข4ยังไงก็ใครมีเพื่อนก็แนะนำให้มากดช่องลุงได้นะ <laughs> จะได้ ยอด Subscribe จะได้ เยอะๆหน่อย ตอนนี้400กว่าละ แต่ว่าถ้า1,000 Subscribe นี่ลุง มี ของขวัญจาก Riot เลย พอดีลุง สั่งมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะหิ้วมาเมื่อไหร่ อ๋อ คนที่4คือมินิอาร์ตนะครับมินิอาร์ต โอเคมินิอาร์ต มินิอาร์ต ยินดีด้วยนะครับกับคุณมินิอาร์ตได้รับ ของเป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมเล่นกับลุงเดือนกันยายน 2020 ไปแล้วครับส่งโอบนี่โอบครั้งนี้มันดีอย่างนะ เห็นไหมมันจะได้โทเค็นด้วยอะทุกคน ถือว่าทุกคนโชคดีมากเลยนะ ไม่ได้แค่อบธรรมดาได้โทเค็นด้วย ต่อไปหมายเลข15หมายเลข15คือ Open Jungle นะ หมายเลข15คือ Open Jungle โอเค ขอแสดงความยินดีกับ Open Jungle ด้วยนะครับ เป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมเล่นกับลุงเดือนกันยายน 2020 ได้โอบและแถมได้โทเค็นไปตั้งอีก 16 อัน ยอดเยี่ยมมากเลย หมายเลขต่อไป หมายเลข 11 BunnyK BunnyK ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณ BunnyK เป็นผู้โชคดี ยังไงก็มาเล่นกับลุงอีกครั้งนะครับ โอเค เหลือคนสุดท้ายละ คนสุดท้ายละ คนสุดท้ายนี่หมายเลขอะไรเนี่ย หมายเลข26หมายเลข26คือ bossza009 นะครับ bossza009 ขอแสดงความยินดีกับคุณ bossza009 ด้วยนะครับ ที่มาเล่นร่วม เล่นกับลุง ยังไงก็เดือนหน้ามาเจอกันอีกนะ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว เรียบร้อย ลุง แจกให้ทุกคนแล้วนะครับผมทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่โชคดีได้รับรางวัลจากลุงไปนะ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้